สวัสดีครับกับผมนายจรูญอุดมกิริบูลนะครับ เป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกะรนทางเทศบาลเราเนี่ยมีความรู้สึกว่ายินดีและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับโครงการจากสสส สปสช แล้วก็โครงการของ กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับกะรนของเราเนี่ยมีปราชญ์ดินผู้ยิ่งใหญ่ของตำบลเราเอง โดยพี่อนันต์อินหอมนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีมากความรู้ความสามารถในเรื่องของการเพาะปลูกการเกษตร แล้วก็เรื่องของ ผ้ามัดย้อม แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะครับที่พี่อนันต์เขาสามารถทำได้ แล้วทางเทศบาลกะรนเราเนี่ยมองเห็นถึงศักยภาพของพื้นที่ตรงนี้ ว่าเราสามารถที่จะต่อยอด กิจกรรมเหล่านี้ครับออกไปสู่ชุมชนอื่น ๆ ได้ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าสสสเองก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่ของเราเป็นอย่างดีนะครับ ผมเลยต้องขอ ขอบคุณณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กิจกรรมเหล่านี้ครับ เราจะทำไป ต่อเนื่องนะครับ โครงการเหล่านี้เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ดีหนึ่งให้ชาวบ้านได้บริโภค ผักปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นเกิดจากการผลิตดินที่ดี ถ้าดินดีผลผลิตดีทุกอย่าง สุขภาพก็ดีนะครับ ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่พัวพันแล้วการปลูกต้นไม้การทำกิจกรรมเหล่านี้ครับ มันเป็นกิจกรรมของครอบครัว อีกอย่างหนึ่งเป็นกิจกรรมนันทนาการของครอบครัวได้ด้วยนะครับ
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายอนันต์อินหอมนะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านประจำตำบลกะรนนะเกี่ยวกับว่าดินนั้นจะพัฒนาขึ้นมาโดยไม่ยากนักนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาชาวบ้านว่าดินนั้นนะเราจะทำให้เป็นดินดีนะโดยไม่ยากนักนะครับ ปกติดินดีนะใน100ส่วนนะครับ เราจะมีดินเนื้อดินอยู่ 45 ส่วน แล้วก็จะมีน้ำอยู่ 25 อากาศ 25 อีก 5% ก็คือฮิวมัสกับจุลินทรีย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นดินขาดไม่ได้ก็คือดิน เทไปเลยนะครับ ดินเทไปหนึ่งกองก่อน เดี๋ยวพี่ไปเปล่าอีกอันหนึ่ง อันดับสองที่สำคัญ ปุ๋ยหมักขาดไม่ได้คือ2ตัวหลักนะครับ อันนี้ปุ๋ยหมักที่เราทำแล้วบ่มแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ติดมือมันจะไม่เลอะนะครับ มันจะเย็นนะครับ มีความชื้นในตัว ไม่มีกลิ่นนะครับ ใส่ลงไป <coughs> เห็นไหมครับ ตัวนี้คือตัวหลัก เหมือนกับเราปรุงอาหารส่วนประกอบนะครับ ที่จะทำให้อาหารรสชาติดี อร่อย มีอะไรมีคุณค่าก็คือส่วนประกอบเสริม พวกนี้เป็นตัวเสริม อันนี้นี่คือดินเป็นตัวหลักนะเดี๋ยวนะไหวเดี๋ยวกันนะ ดินกับปุ๋ยหมักเป็นตัวหลัก องค์ประกอบเสริมก็จะมีอาจจะมี ฟอสฟอรัสนะครับ หรืออาจจะมีถ่านนะฮะไฮโปแทสเซียมนะครับ คือ NPK นะครับ อันนี้เราก็มีเศษอาหาร อะไรก็ได้ใส่ไปเลยเปลือกไข่ให้แคลเซียมเทกองไว้ก่อน เทกองไว้เดี๋ยวเราก็คลุกทีเดียว เห็นไหม อ้าวอันดับต่อไป ลำ ตัวนี้ กำลังมาแรง แหนแดงครับแหนแดงให้ธาตุไนโตรเจนสูง เราจะตากแห้งใส่ไปหรือใส่สดๆก็ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะยีใส่ไปทีหลังนะ ยีแหนแดงใส่ไป จะเห็นได้ว่า ตอนนี้เราก็ใช้ได้แล้วแต่ในตลาด เขาต้องการให้มันฟูต้องการให้มีช่องว่างในดิน เราใช้ใบไม้ก็ได้ ถ้าคิดถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียงเราจะไม่ซื้อจะใช้ใบไม้แต่ถ้าท่านต้องการจะใช้กับมะพร้าวสับก็ใช้ได้นะครับใส่มา แต่ว่าต้องแช่น้ำก่อนนะ เพื่อให้มันเอาก๊าซมีเทนออกไปนะครับอย่าใส่ที่มันแห้งๆนะครับเอาไปแช่น้ำสัก 2-3 น้ำเอาใส่ไป เห็นไหมเห็นไหม ใกล้ความจริงแล้ว ตัวสุดท้ายเอา เดี๋ยวว่าตลาดเขาใส่แต่ขุยมะพร้าวเยอะฉันจะใส่ก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าไม่ใส่อยู่แค่นี้ก็พอแล้วใส่ก็ได้ ใส่ไปหน่อย ทีนี้ มันจะมีลำอันนี้ใส่หน่อยก็ได้เดี๋ยวว่ามาแล้วไม่ใส่ อ้าว มันขึ้นอยู่กับการปรุงนะครับดินนะครับอันนี้ลำเราจะใส่สุดท้ายนะครับเรายังไม่ใส่ตอนนี้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้นะครับ วัสดุที่พูดมาคร่าวๆนะครับเอาเท่าที่มีไม่ต้องไปซีเรียสบอกแล้ว ในหลวงบอกว่าไง หาสิ่งที่ง่ายนะครับที่มีในท้องถิ่นเท่านั้นนะครับอย่าไปซื้อมากนะครับส่วนต่อไปนั้นเราจะใส่คือไอ้เจ้าจุลินทรีย์นี่แหละ จุลินทรีย์ที่เราใช้มี3ตัว อันนี้สังเคราะห์แสงนะครับสังเคราะห์แสงนี่มันใช้แสงนะครับ อันนี้จุลินทรีย์จากปลวก ไมคอไรซาไลโซเบียมได้จากปลวกกับข้าวสุก อันนี้หน่อกล้วย บ้านไหนมีหน่อกล้วยเอากล้วยมาทำเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ ตัวต่อไปก็คือ จุลินทรีย์จากเศษอาหารขยะครัวเรือนตัวนี้แหละ ให้ธาตุอาหารให้ทุกอย่างเลยที่เรากินในครัวนะครับ ตัวนี้ที่เห็นเอาไม่ได้เขียน อันนี้เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มา นะใส่เพื่อให้อะไรเพื่อให้มันกำจัดโรคเชื้อต่างๆที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่านะ โอเค อันนี้เราขยายนะครับขยายเป็นเชื้อสดขยายจากข้าวนะครับ เอาจากเชื้อน้ำไปขยายกับข้าวนะเอาไปโรยหรือลองก้นกระถางก็ได้นะอันนี้แช่น้ำเอาน้ำออกมานะครับทีนี้ เมื่อได้แล้วก็คลุกกันเห็นไหม คลุกเลยคลุกเลย อ้าวทีนี้เราจะใส่หัวเชื้ออะไรเอ่ยใส่อะไรก็ได้ที่มีในบัวนี้เห็นไหมใส่ไปเลยอันนี้ใส่สักแก้วสองแก้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งดีนะครับ เจ้าปวกเอาช่วยเขาหน่อยเอาตัวนี้เป็นตัวย่อยบ้านทั้งหลังยังกินได้เลย อ้าว หน่อกล้วยอันนี้ยังเดี๋ยวอันนี้จุลินทรีย์หน่อกล้วย แอคติโนไมซีสนะ เสร็จแล้วครับ แต่นี่เราก็จะลดให้ความชื้นนะครับอย่าให้แฉะ พอ ใส่เอาปลายคนไอ้เจมปลายคนเลย เสร็จแล้วนะครับเราจะใส่จุลินทรีย์แล้วก็เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ใส่ไปเลย ระวังนะครับอย่าให้แฉะเอาแค่ชื้นคนได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างดินที่ทำเสร็จแล้วให้ดูด้วย มีตัวอย่างอันนี้เห็นอย่างนี้อย่าไป <coughs> คิดอะไร เดี๋ยวเขาจะดำเอง อย่างนี้ความชื้นใช้ได้นะครับ อันนี้เราจะเก็บไว้ในกระสอบนะครับทิ้งไว้จนเขาเย็น ตั้งไว้ในร่มนะครับทิ้งไว้จนเขาเย็นก็จะกลายมาเป็นสภาพอย่างนี้ อันนี้ กลิ่นมันจะไม่เหม็นไม่อะไรนะกลิ่นจะเหมือนกับว่า ดินโดนฝนใหม่ๆมันจะออกไปทางเชื้อราเชื้อเห็ดใช่ไหม ไอ้พวกเศษหญ้าเศษอะไรมันจะเริ่มยุ่ยเลยเศษใบไม้เห็นไหมครับนี่คือดินที่พร้อมปลูกแล้วจับไปจะไม่ร้อน และจะมีความชื้นนะครับเนี่ยดูนะครับ สีไม่จำเป็นต้องดำเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชนิดของดินนะครับ อันนี้ใช้ได้ไหมเห็นไหมมีเมล็ดงอกออกมาแสดงว่าเขาไม่ร้อนนะครับ ที่ตัวนี้แสดงยืนยันว่าต้นไม้เจริญเติบโตได้เพราะว่า ต้นนี้มันขึ้นได้ นี่ครับสองอย่างนี้พร้อมจะปลูกแล้วนะครับ
โอเค
ลักษณะ เบามีความชื้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะก็ผู้ใหญ่อรุณศรีกันมานะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะของเราก็ขอขอบคุณทางสสสนะคะแล้วก็ทางเทศบาล ตำบลกะรนนะคะมีความยินดีที่ว่าได้รับโครงการ ปลูกผักปลอดสารเคมีในครัวเรือนนะคะแล้วก็มีความยินดีที่ว่าทางชาวบ้านได้มีการทำปลูกผักแล้วก็ทำดินมาปลูกมีการเพาะพันธุ์ต้นกล้านะคะแล้วก็เราได้แจกจ่ายพันธุ์กล้าไปก็มีการแจกจ่ายทางซีกนี้แล้วก็ตอนนี้ ทางในตำบลกะรนของเราก็ได้มีผักสวนครัวกินเป็น ในครัวเรือนของตัวเองเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ก็มีทั้งผักบุ้งมีทั้ง พริกแล้วก็มีมะเขือมีหลายอย่างนะคะหลายชนิดเลยค่ะแล้วก็ได้ มีการทำเป็นกระเช้าเลยด้วยค่ะแล้วก็มีแจกจ่ายพันธุ์พืชขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้มากขอบคุณที่ว่าได้ให้ชาวบ้านได้ กินผักบริโภคผักที่ปลอดสารพิษในครัวเรือนของเราขอบคุณมากเลยค่ะ